รถคันนี้แปลกๆไหม ซอยแม่แน่เด้อ FC รถคันนี้บ่เคยเห็นจักเทียเป็นรถที่น่าสงสัยแม่ไทยให้เบิ่งจักเข้ากันเด้อ เป็นรถที่ต้องสงสัยจ้ะ มาแต่เช้า สิแม่นรถตม.บ่ เมื่อแม่นรถรับคนงานผู้ใดเคยเห็นป้ายทะเบียนนี่แล่นเข้ามาก็มาถอยเข้ามานี่บ่เคยเห็นจักเทียนะเฮ้มารับคนงานบ่วะก็บ่เคยเห็น เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งกันเด้อรถคันนี้แปลกๆไหม เบิ่งซอยแม่แน่เด้อ FC รถอีหยัง บอกลูกน้องก่อนว่ามันรถอีหยังถามลูกน้องก่อน FC เอ้ยเดี๋ยวแม่ไลฟ์สดให้เบิ่ง เอาน้ำแข็งใส่กาแฟก่อน น้องเขาทักมาถามว่า แม่นรถอันป้ายทะเบียน117 1972บ่แม่นอยู่ เป็นรถหยัง เป็นรถอีหยังคือถามมาว่า11972เป็นรถอะไรตอบหน่อยบอกหน่อย เป็นรถอะไรครับรถโรงงานเหรอ รถโรงงานน้องเหรอหรือรถอะไรบอกหน่อย จะได้บอก FC ถูกว่ารถอะไร รถอะไรบอกมาด้วย 감사합니다
베트남 말하고 비슷해. 난 모르겠어. <laughs>
ตอบมาหน่อย รถตม.ใช่ไหมโอเค มันมาจอดแต่เช้าเลยนะ รถตม.ใช่ไหม ไม่ก็เลยชัด แมนอิลิ แมนอิลิเด้อผู้ขาลงตารางก่อน잠시만 기다려.
Immigration.
아니 여기나 있어.
จำไม่ได้หรอกมัน7-8 ปี
ตอนนี้ เพิ่นเห็นว่าเพิ่นสร้างบ้านนี่เป็นยังไงครับ ส่งเงินมาทางไหน
ส่งเงินมาทางลูกสาว
สาว
ครับ
ก็ให้พ่อเป็นคนดูแล
ครับ
สร้างเองหรือเปล่าครับหรือจ้างคน
จ้างพักหลัง <laughs> มาต่อเติมนิดหน่อยตัวเองต่อเติมนิดหน่อยพวกมาก่ออิฐก่ออะไร
สร้างบ้านจะงบประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณล้าน
ประมาณ1.5 ล้าน 1.4 ล้าน
ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้หมด500,000
500,000 บาท
ครับ
อ่า
พอมาถึงตอนนี้แล้วบ้านยังสร้างไม่เสร็จแล้วในตัวแกถูกจับ เราจะทำยังไงต่อ
ก็ยัง
ยังคิดไม่ออก
คิดไม่ออก
แกไปกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ11ประมาณ11ปี
11 ปีไปทำอะไรครับ
จะไปทำเกษตร
เสร็จแล้วตรงที่แกไลฟ์สดที่ถูกจับนี่เป็นหน้าร้านขายพืชพันธุ์การเกษตรของแก
ครับ ครับ
อ๋อแกก็พักอยู่นั่นเหรอครับ
พักอยู่นะ
ถ้าแกได้ดูทีวีจะบอกแกอะไรให้กลับมาบ้านหรือยังไงคิดถึงยังไง
<laughs> ก็อยากให้กลับมาอยู่ก็คิดถึงอยู่
คิดถึงมากไหม11 ปีที่จากกันฝันเห็นทุกวันไหม
ก็ บางวันนอนก็ฝัน
อ๋อ
เห็น
ห่างกันเนาะ
ก็ห่างกันธรรมดาครับ
มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน
มีลูกสาวหนึ่งคน
อยากให้เจ้าหน้าที่
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือยังไงไหมครับ ในเมื่อไปเป็นผีน้อยแต่ว่าก็ในเมื่อจะได้กลับแล้ว
ก็อยากให้ช่วยอยู่ครับถ้าช่วยได้ ถ้าเจ้าหน้าที่มีหนทางที่จะช่วยได้ก็อยากให้ช่วยอยู่ครับ
แล้ว กลับมาเราจะทำอะไรครับที่นี่ก็
บ้านเรามันไม่มีอะไรทำครับทำไร่ทำนาครับ
มีนาอยู่เนาะ
นาไม่มีนาขายตอนที่จะไป
อ๋อ
ขายนาแล้วก็ไป
อ๋อ
นาไม่มี ดีสุดเดี๋ยวนี้ก็เข้าไร่ยางกรีดยาง
อ๋อ
ดีสุด
มี
เป็นลูกน้องเขานะครับไม่ใช่ว่าเป็นของตัวเองต้องไปเป็นลูกน้องเขาเป็นคนกรีด
ครับ
เป็นคน
แบ่งเปอร์เซ็นต์ของเขา
แบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เขา คือของเราขายหมดแล้วตอนที่ไป
อ๋อแกไปนี่แกไปยังไงครับไปวีซ่าท่องเที่ยวหรือยังไง
ไปท่องเที่ยว
เที่ยวแล้วก็โดดเลย
ครับ
รู้จักกับคนที่นู่นนะครับ อืมเป็น
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ใครเลยไปเลย
โอ้โหใจแบบหน้าเลย
ครับ
โอ้
แกคนสู้ชีวิตครับ
เลือก
แกเก่งมากอยู่บ้านแกก็สู้
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ